สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกๆคนครับมาเจอกันอีกแล้วครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับสวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ตื่นมาในตอนเช้าที่เราจะต้องปั่นน้ำผักผลไม้ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยครับทำให้เรามีเวลาในการปั่นน้ำผักผลไม้ครับวันนี้นะครับจะมาปั่นสูตรน้ำผักผลไม้เกี่ยวกับความดันสูงครับใครที่เป็นความดันสูงครับเอาสูตรนี้ไปปั่นกันเลยครับรับรองครับความดันของเราจะ ไม่สูงครับแต่หลักในการสำคัญก็คือการกินครับเราต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายครับผมแล้ววันนี้ก็มีสูตรน้ำผักผลไม้สำหรับคนความดันสูงมาแบ่งปันกับทุกๆคนครับผักผลไม้นี่ก็ หาได้ไม่ยากครับแล้วก็เป็นเขาเรียกสูตรง่ายๆมีส่วนผสมของผักผลไม้ที่ ไม่ค่อยหลายอย่างครับเราสามารถหาซื้อได้ครับสวัสดีครับทุกๆคนด้วยครับผมลองเอาสูตรนี้ไปครับที่ รับรองครับความดันจะ ปกติเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยครับไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องมาแนะนำก่อนว่าสูตรวันนี้มีผักผลไม้อะไรกันบ้างครับอันดับแรกครับคือสับปะรดครับ1ชิ้นครับมะเขือเทศครับ2ลูกครับ แล้วก็ ผักคื่นช่ายครับ ทีนี้เอาไปปั่นจนเหลือแต่ก้านและใบหมดแล้วก็ใบคื่นช่าย3ก้านครับแอปเปิ้ล1ลูกครับผม แอปเปิ้ล1ลูกแล้วก็กล้วยหอมครับ ครับผมจะใช้2ลูกแต่ถ้าเพื่อนๆปั่นคนเดียวหรือ2คนก็ใช้แค่ลูกเดียวก็ได้ครับวันนี้ผมจะปั่นไว้กินนานเลยแล้วก็ผักกาดหอมครับ3ใบครับอันนี้3ใบครับ อันนี้ก็คือสูตรน้ำผักผลไม้ของเราครับแล้วก็มีตัวช่วยครับอันนี้คือทุกคนสามารถเอาไป ปั่นได้ครับก็คือเม็ดเก๋ากี้ครับผม ที่เราซื้อมาเราก็เอามาแช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนก็ได้ครับอันนี้ผมจะ ใส่ ในไมโครเวฟแล้วก็ อบแล้วก็ให้มันร้อนครับ3นาทีเองนี่ แล้วก็ส่วนน้ำของเกากี้เราก็เทลงไปเลยเดี๋ยวเราจะปั่นกันเลยครับผมนะเรามาปั่นกันเลยครับ ได้เราก็ใส่สับปะรดเลยครับ มา ชัดชัดชัดหน่อย สับประรด 1 ชิ้น เขือเทศครับ 2 ลูกไปเลยเพิ่มผิวพรรณที่ดีของเราด้วย ป้องกันต่อต้านยับยั้งมะเร็งครับผม ด้วย แอปเปิ้ล 1 ลูกครับ คือใบคื่นช่ายผม ปั่นจนเหลือแต่ก้านเลยนะครับ กล้วยหอมครับ หักบีบซะหน่อย ตื่นมาเราก็ปั่นน้ำผักผลไม้ก่อนเลยสักอีก1ชั่วโมงเราก็กินอาหารเช้าครับผม เพราะว่าหลังจากที่เรานอนครับร่างกายก็ดึงสารอาหารไปใช้หมดทำให้ตอนเช้าเรา ตื่นขึ้นมาเรารู้สึกหิว เราก็เพิ่มสารอาหารเป็น วิตามินและธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการใช้ครับ หอมแล้วก็เม็ดเกากี้ครับนี่ผมใส่หลายเม็ดเลย นี่มาสัก20เม็ดครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับ ตัวช่วยหน่อย เราก็ น้ำเปล่าครับ เม็ดเกากีนี่ช่วยบำรุงร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ทำให้เราหน้าเด็กด้วยนะครับผม ดูย้อนวัยครับ เราก็ปั่นกันเลยครับ ของผมนี่จะเป็นเครื่องใหญ่ก็แรงวัตต์อยู่ที่ 3,000 กว่าครับก็เลยปั่นน้ำผักผลไม้ได้ละเอียดเลยครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เครื่องเล็กก็ต้อง หั่นผักให้ละเอียดแล้วก็ปั่นในจำนวนที่น้อยครับแต่ถ้าใครมีเครื่องใหญ่ก็ถือว่าสบายครับ ใส่ได้เต็มที่เลย ปั่นกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับสีไม่สวยแต่ประโยชน์ครบครันครับสีขึ้นอยู่กับเราเลือกผักผลไม้ที่เป็นสีเดียวกันถ้าเป็นผักผลไม้สีแดง เยอะเราก็จะออกเป็นน้ำสีแดงแต่นี่มันจะเป็นสีเหลืองสีเขียวก็คือมีหลายสีก็ทำให้น้ำผักผลไม้เรากลายเป็นสีแบบนี้ครับ เราก็ จัดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำผักผลไม้สูตร เกี่ยวกับความดันสูงครับผม มาเจอหน้าหล่อๆผมหน่อยครับ ตื่นมาก็แค่เข้าน้ำเสร็จแล้วก็มาเลยครับล้างหน้ายังไม่ล้างแปรงฟันยังไม่ล้างครับมาอันดับแรกคือ เราต้องกินน้ำผักผลไม้แต่เราตื่นขึ้นมาตอนแรกเราต้องกินน้ำเปล่าก่อนครับแต่แล้วเราก็ ค่อยมาปั่นน้ำผักผลไม้เพราะว่าการกินน้ำเปล่าหลังจากที่ตื่นนอนมันจะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายของเราครับผมนี่ครับก็คือสูตรน้ำผักผลไม้ ความดันโลหิตสูงครับ กินแล้วมันสดชื่นนะครับผมมีกลิ่นของใบขึ้นช่ายครับ แล้วก็มีกลิ่นของกล้วยหอม ก็กลิ่นที่โดดๆก็คือจะกลิ่นของใบขึ้นช่ายครับผมก็ลองเอาสูตรนี้ไปปั่นกันดูนะครับ ให้ครับปั่นก่อนอาหารครับ2แก้วครับแต่ถ้าแก้วนี้แก้วใหญ่ก็แค่แก้วเดียวปั่นก่อนอาหารเช้า แล้วก็ปั่นก่อนอาหารกลางวันแล้วก็ปั่นก่อนอาหารเย็นครับ แค่นี้ครับผม แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ปั่นแค่2เวลาหรือว่าใครไม่มีเวลาปั่นในช่วงสายหรือว่าช่วงเย็นก็สามารถปั่นนะครับ แล้วก็เก็บเอาใส่ กระติกใส่ในขวดน้ำเปล่าครับเอาไปกินที่ทำงานเช้ากลางวันเย็นได้ครับจนถึงตอนเย็นไม่เกิน6 โมงเย็นครับผม จะแช่หรือไม่แช่ก็สามารถทำได้หมดครับหรือว่าจะเอา ไปแช่ที่ออฟฟิศแล้วไปเก็บไว้ที่ทำงานก็สามารถทำได้ครับผม ก็คือกินไม่หมดสามารถเก็บไว้ได้ครับนี่ก็ลองเอาสูตรนี้ไปครับเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดว่าสูตรนี้มี ผลไม้อะไรมั่งมีผักอะไรมั่งแล้วก็ จำนวนเท่าไหร่ในการปั่นต่อ1คนครับแต่ถ้าเกิดเราจะปั่นให้คนในครอบครัวเราก็สามารถเพิ่มจำนวนผักผลไม้ได้ครับผม ลองเอาสูตรนี้ไปดูครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆในครั้งต่อไปครับผมบ๊ายบายกับทุกคนนะครับ